เช้าวันนี้มาดูพริก สุกแดงไปหมดเลยครับ นี่ครับ เก็บไม่ทัน ผลผลิตจาก ธรรมชาติ ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลมาก ใช้แค่ บำรุงด้วยน้ำหมัก แค่นี้ก็งามออกผลดก พริกจะชอบดินที่ ร่วนๆครับ นี่ครับดินร่วนจากการหมัก หมักดินด้วยมูลสัตว์ตั้งแต่ ครั้งแรก ดินจะร่วนซุย จากดินแข็งๆดินเหนียวกลายเป็นดินร่วนซุยเพราะว่า เราหมัก ด้วยปุ๋ยคอกและพืชสด หมักไว้สักหนึ่งเดือนสองเดือน ปลูกแล้วจะได้พริกที่ งามออกกิ่งสาขาดี นี่ครับผลผลิตจาก น้ำหมัก